สิ่งที่คุณต้องระมัดระวังมากๆเลยนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะสูญเสียตัว Digital Asset ของคุณไปตลอดกาลเลยนะครับ ก็คือการที่คุณเอา LP Token ไป Swap นะครับ โดยตรงโดยที่ไม่ทำการแตกมันออกมาก่อนนะครับ หลายๆคนเข้าใจว่ามันสามารถที่จะแลกได้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ วิธีการนี่ก็คือเวลาที่คุณเอาตัว asset ของคุณหรือเหรียญของคุณเนี่ยไปฝากไว้ใน liquidity pool คุณจะได้ LP token ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่ง token นะครับ แล้วไอ้ตัวเนี้ยเวลาที่คุณจะเอาไปแลกหรือไป swap เนี่ยคุณต้องแตกมันออกมาให้อยู่ในสภาพเดิมก่อน คุณถึงจะเอาไปแลกได้นะครับ คุณไม่สามารถเอาตัว LP token อันเนี้ยไป swap โดยตรงได้นะ โอเคบางบางครั้งบาง ตัว exchange มันอาจจะทำได้นะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมไม่แนะนำให้ทำนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีความผิดพลาดในการ swap นะครับ มีคนมาถามผมวิธีแก้อยู่เนี่ยประมาณ สองสาม คนแล้ว แล้วทั้ง สองสาม เคสนั้นแก้ไขไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดคุณแตกเหรียญ LP ออกมาก่อน แล้วคุณค่อยเอาไป swap นะครับ ระวังนะครับ อย่าไป swap โดยตรง คุณอาจจะไม่สามารถที่จะเอาเงินของคุณกลับคืนมาได้เลยนะครับ